อ้าวร้องโด โด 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 เล เล โด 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 อีกที โด เล เล โด โด พี่เอาขับรถซิ่ง เอา ready set go เอา ready set go เอาขับรถซิ่งเอา ready set go เอา ready set เอาเต็มปิ้นปิ้นปิ้นสามทีปิ้นปิ้นปิ้นอีกทีปิ้นปิ้นปิ้นเอาขับรถซิ่ง Now get ready to เก่งมากตบมือให้ได้หน่อยเย้ Leila เป็นคุณครูโอเคไหม โอเคไหมคะ โอเคอ่ะตอนนี้คุณครูชี้โน้ตตัวดำให้หน่อยค่ะ ไหนคือโน้ตตัวดำคะคุณครู โอเค โน้ตตัวขาว โน้ตตัวดำ ตัวชู่ ตัวขาว อุ้ยตัวขาวนะคะคุณครู โน้ตตัวดำ โอ้เก่งมากเลยค่ะคุณครู Leila Leila เติมหางโน้ตเลยค่ะจิ้มตรงนี้จิ้มตรงนี้จุดจุดตรงนี้เอาขึ้นฟ้าเลย อ้าวอีกโน้ตหนึ่งโน้ตตัวที่สองจิ้มข้างๆเลยอ้าวโน้ตตัวที่สามโน้ตตัวขาวจิ้มจิ้มก่อนแล้วก็ โอเคเอาปิดฝาก่อนพร้อมไปตบมือ หนึ่งสองอีกที ปั๊บ ไป ตบหนึ่งสองอีกที ปั๊บ นับตบตบตบหนึ่งสองไป ปั๊บ ไป หนึ่งสอง สองพร้อมกด สองสาม ไป สองสาม ไป สองสามสี่ไป สอง สาม สี่ กด สองสามสี่กด สองสามสี่ หนึ่งสองพร้อมกดสองสามสี่ หนึ่งสองพร้อมกดสองสาม หนึ่งสองพร้อมกด หนึ่งสองพร้อมกด เก่งมาก รอบนี้เล่นตรงจังหวะด้วย เราจะฝึกเล่นนิ้ว2 3 4ในมือซ้ายบ้าง Leila พร้อมหรือยัง เอากดเลยนิ้วสอง นิ้วสองอยู่ไหน กดดังๆกดดังๆเลยกดดังๆต่อไปนิ้ว 3 นิ้ว 4 นับ 2ต่อไป 2เปลี่ยนเป็น 3 นิ้ว 3อยู่ไหน กดเลยนิ้ว 3อยู่ไหนคะ อุ้ยนั่นนิ้ว 2 3แล้วก็เป็น 4ไป 2 3แล้วก็ 4 2กดดังๆ 3แล้วก็ อีกทีกดนิ้ว 2ดังๆ 2 3อยู่ไหน 3อยู่ไหน 3ไป 3นับ 2รอบสุดท้าย 3 3และ 4นับ 2โอเค